ลองกันหรือยังคะ DreamyMilkyCream เป็นครีมเทียมนมที่มีส่วนประกอบของนมผงจากนิวซีแลนด์ 100% ใน 1 ถุงมี 1,000 กรัม สามารถทำนมสดตามสูตรได้มากกว่า 2 ลิตร สามารถใช้ได้กับเครื่องดื่ม เบเกอรี่ ไอศครีม และไส้ขนมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีความหอมมัน เข้มข้น สามารถลดต้นทุนโดยไม่ลดคุณภาพ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ คอเลสเตอรอล 0% ค่ะ สูตรเมนูนมสดนะคะ DreamyMilkyCream นะคะ 300 กรัม น้ำร้อน 700 ml ละลายในน้ำร้อนพร้อมใช้ได้ทันทีนะคะ ค่ะ จะชงสาธิตนมนะคะ เนื่องจากว่า จะไม่แนะนำให้ใช้ ชงทีละมากๆนะคะ ก็ต้องการที่จะดื่มแค่ไหนหรือใช้แค่ไหนก็ชงแค่นั้น ทีนี้เนี่ยก็จะชงในปริมาณ ประมาณ1ใน4ส่วนของสูตรนะคะ ก็คือน้ำอยู่ที่ 175 ml นะคะ หรือ 200 ml ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ 1ใน4ส่วน ส่วนนมเนี่ย ก็ 75 กรัมนะคะ หรือ 5 ช้อนตวงนะคะ 1 ช้อนตวงก็เท่ากับ 15 กรัมนะคะ โดยประมาณนะคะ ละลายง่ายค่ะ จะมีความเข้มข้นนะคะ ละลายง่ายใช้สะดวก มีรสชาตินมนะคะ มีความหอมมัน เข้มข้นหอมมันนะคะ มีรสชาติของนม ไม่แนะนำให้ชงเก็บไว้หรือชงในปริมาณมากๆเกินความต้องการนะคะ ต้องการแค่ไหนก็ชงแค่นั้น เพื่อความสดอนามัยถึงแม้ว่าจะเป็นหัวนมผงเข้มข้น แต่ก็มีข้อห้าม ไม่ควรใช้เลี้ยงเด็กอายุต่ำกว่า 12 เดือนนะคะ ใช้สำหรับทดแทนนมผงหรือนมสด โดยมีความหอมของกลิ่นนม